ในเรื่องนี้นะครับผมอยากให้เราทำความเข้าใจนะครับว่า ในการ ออกอำนาจเรียกนะครับซึ่งฐานสำคัญทางกฎหมายก็คือรัฐธรรมนูญมาตรา 129 รัฐธรรมนูญมาตรา 129 นะครับไม่ได้กำหนดว่าการเรียกนะครับจะมีขึ้นได้เฉพาะกรณีเจ้าหน้าที่รัฐเท่านั้น แต่เราจะเห็นได้ว่าการเรียกเนี่ยสามารถที่จะเรียกไปรวมไปถึงภาคเอกชนนะครับ ได้เช่นเดียวกัน ประเด็นที่ผมต้องตั้งแบบนี้เพื่อที่จะบอกกับท่านประธานไปถึงท่านสมาชิกก็เพราะว่าที่เราพิจารณาทั้ง 14 มาตรามาก่อนหน้านี้ นั่นคือความพยายามที่เราจะทำให้มั่นใจว่าการใช้อำนาจเรียกของกรรมาธิการต่อหน่วยงานรัฐนะครับจะต้องมีมาตรการอย่างไร ในการที่จะทำให้การทำงานของกรรมาธิการเพื่อสอบหาข้อเท็จจริงเพื่อศึกษาในเรื่องใดๆเนี่ยมันเกิดประสิทธิภาพแต่นั่นคือขา ของฝั่งเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งแน่นอนเมื่อพิจารณาจาก คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เราก็จะพบว่าเรามีข้อจำกัดหลายประการ จริงๆทั้งหมดนะครับที่เราพิจารณากันมาเราคงไม่ต้องมานั่งทำกฎหมายฉบับนี้กันใหม่ ถ้าปรากฏว่าการใช้โทษทางอาญายังสามารถดำเนินต่อไปได้ แล้วมันก็คงจะง่ายเพราะสามารถที่จะใช้บังคับกับทุกคนเสมอภาคเท่าเทียมกัน แต่เมื่อมันมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาเป็นแบบนั้นนะครับเราก็พยายามต้องหามาตรการต่างๆวิธีการต่างๆในการที่จะบังคับทั้งฝ่ายการเมืองฝ่ายประจำให้มาชี้แจงให้มาตอบข้อซักถามต่างๆต่อกรรมาธิการ ประเด็นมันมีปัญหาต่อไปว่าแล้วภาคเอกชนเราจะดำเนินการอย่างไร เพราะความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญไม่ได้มีแค่เฉพาะในฝั่งของข้าราชการหรือฝ่ายการเมืองเท่านั้น ยังรวมไปถึงภาคเอกชนอีกด้วย เมื่อพิจารณาดังนั้นนะครับมันจึงออกมาเป็นสองส่วนที่เราจะต้องตัดสินใจกันในที่ประชุมแห่งนี้ แรงที่สุดเท่าที่จะพอจะเป็นไปได้นั่นคือการใช้โทษปรับทางพินัยซึ่งเป็นกรรมาธิการเสียงข้างน้อยที่ได้สงวนเอาไว้ ในขณะที่กรรมาธิการเสียงข้างมากก็อาจจะต้องอาศัยกลไกของราชการในการไปบังคับเอกชนอีกทีหนึ่ง ซึ่งต้องยอมรับ ว่าไม่สามารถทำได้ครอบคลุมทั้งหมด แต่ได้บ้างก็อาจจะดี ในส่วนตัวผมนะครับผมเองก็มีความเห็นนะครับว่า ถ้าเป็นไปได้ หากที่ประชุมแห่งนี้จะตัดสินใจที่จะใช้ยาแรงสักนิดหน่อยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของโทษปรับ ทางพินัย นะครับซึ่งถ้าเกิดเราไปในยาแรงแบบนั้น มันก็จะเป็นการเพิ่มมาตรการที่จะสร้างความเข้มข้นมากขึ้นของกรรมาธิการ แล้วจะทำให้การบังคับภาคเอกชนก็อาจจะเป็นไปได้มากขึ้นแต่เราต้องยอมรับกันตรงๆว่าถ้าผู้ที่จะถูกเรียกให้มาชี้แจงต่อกรรมาธิการเป็นบริษัทใหญ่ เป็นบริษัทที่เงินหลักหมื่นเนี่ยไม่ใช่ปัญหา เราก็ต้องยอมรับว่าการปรับพินัยดังกล่าวก็ถือว่าเล็กน้อยมาก แต่อย่างน้อยก็คงจะมีบ้างก็ยังดี ทีนี้เพื่อพูดเรื่องนี้ให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างนะครับ อย่างกรณีของบางประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นสหราชอาณาจักรหรือสหรัฐอเมริกาหรือบางประเทศนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีการกำหนดโทษทางอาญาเอาไว้ หรือบางประเทศไปถึงขนาดว่าให้ตำรวจของสภาเนี่ยไปจับเลยนะฮะ แล้วเอาตัวมาชี้แจงที่กรรมาธิการ เมื่อมันมีมาตรการแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาก็คือทุกคนก็ยำเกรงและเคารพร่วมกันว่าเมื่อกรรมาธิการจะศึกษาหรือสอบหาข้อเท็จจริงใดๆเนี่ย เขาก็จะให้ความร่วมมือ จนสุดท้ายกฎหมายที่ในส่วนที่มันจะเป็นโทษทางอาญาหรือถึงขั้นที่จะต้องเอาตำรวจสภาไปจับกันมาเนี่ยสุดท้ายมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ฮะเพราะทุกคนเคารพและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่เราอยากจะทำให้สภาแห่งนี้เนี่ยนะครับมีบทบาทในลักษณะแบบนี้ นี่คือความมุ่งหมายที่เราอยากจะเห็นให้สภาของเราในกรรมาธิการของเราไม่เป็นแค่เพียงเสือกระดาษ วันนี้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องพิจารณานะครับคือ เราไม่ควรจะพิจารณากฎหมายนี้บนพื้นฐานว่าเราคือฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล เพราะในอนาคตเราไม่มีทางรู้ครับว่าสุดท้ายเราจะอยู่ในฝ่ายไหนแต่กรรมาธิการนะครับจะต้องอยู่ต่อไปและทำหน้าที่ต่อไป เพื่อที่จะแสวงหาข้อเท็จจริงหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนต่อไปนะครับก็อยากจะให้ท่านสมาชิกนะครับผ่านทางท่านประธานนะครับได้พิจารณาเรื่องนี้ ว่าจะเลือกยาแรงอย่างไรส่วนตัวผมนะครับก็คิดว่าเมื่อพิจารณาจากข้อมูลทั้งหมดข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับผมก็อยากให้พิจารณาในส่วนของกรรมาธิการเสียงข้างน้อยที่ได้สงวนเอาไว้ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมชลน่านศรีแก้วเพื่อไทยจังหวัดน่าน ขออนุญาตท่านประธานสอบถามต่อเนื่องนิดเดียวครับคำถามที่ผมถามไว้เนี่ย คือหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่นะครับที่ท่านเขียนในตามกฎหมายฉบับนี้เนี่ยในร่างนี้ แจ้งไปยังหน่วยงานของรัฐขออนุญาตอ่านนะครับ ที่กฎหมายกำหนดให้มีอำนาจในการควบคุม กำกับ การประกอบอาชีพหรือประกอบกิจการของบุคคลนั้นดำเนินการเร่งรัดให้บุคคลนั้นส่งเอกสารหรือมาแถลงข้อเท็จจริงหรือแสดงความเห็นต่อกรรมาธิการ ผมนายมาครับทำนาอยู่ ถูกท่านประธานกรรมาธิการเรียกผม ผมก็ไม่มา ผมถามว่าหน่วยงานของรัฐ ที่เกี่ยวกับหน้าที่ของผมอาชีพผมทำนานี่คือใคร คือใครครับ แล้วท่านเองก็จะแจ้งไปที่เขาเอาท่านตอบผมบอกว่า อาชีพทำนาเป็นเกษตรกรจะแจ้งไปที่รัฐมนตรีเกษตรเหรอครับ รัฐมนตรีเกษตรมีหนังสือแจ้งไปยัง นายมาที่ทำนาอยู่เหรอครับ ใช่ไหม อันนี้คำถามที่ท่านยังไม่ตอบผม และทุกคนก็สงสัยอยู่ และหน่วยงานนั้นเนี่ยอาศัยอำนาจอะไรถึงไปบอกไปเร่งรัดเขาได้ บุคคลคนนั้นเขามีสิทธิ์ตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของหน่วยงานนะครับ หรือ เขาประกอบอาชีพเป็นสมาคม ท่านบอกเรียกนายกสมาคมไม่มา ผมจะให้คนออกกฎหมายสมาคมนั้นไปบอกเขาอย่างนั้นเหรอครับ ใช่ไหม และหน่วยงานรัฐนั้นคืออะไร ท่านแจ้งมาดิครับเราจะได้เข้าใจตรงกัน กฎหมายฉบับนี้จะได้ ใช้บังคับได้ แต่หลายคนบอกมันใช้บังคับไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีสภาพบังคับ ไม่มีสภาพบังคับไม่มีโทษมาตรา 14 ท่านเขียนมีโทษนะครับผู้บังคับบัญชา ที่ไม่ปฏิบัติตามท่านบอกมีความผิดทางวินัย แต่หน่วยงานรัฐนี้เนี่ยถ้าไม่ทำเนี่ยท่านจะเอาโทษเขาอย่างไร นะครับ และที่สำคัญเนี่ย การที่จะไปเรียกเอกชนเรียกประชาชนทั่วไปมาดำเนินการสอบข้อเท็จจริงก็ดีมาศึกษามาพิจารณาเรื่องใดๆก็ดีนะในชั้นของกรรมาธิการเนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่ใช่หน้าที่และอำนาจของสภา ระวังนะท่านทำไม่ได้นะครับ แล้วผมถามกลับว่าอำนาจหน้าที่ของสภาตรงนี้คืออะไรอำนาจนิติบัญญัติครับ ออกกฎหมายครับ ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินครับ สองเรื่องหลักๆเท่านั้นเอง ถ้าไม่เกี่ยวกับการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยท่านจะทำอะไรตามอำเภอใจไม่ได้นะครับ เพราะนั้นกฎหมายทั่วไปเนี่ยเราเลยไม่เขียนให้กรรมาธิการไปยุ่งกับภาคเอกชน ระวังนะครับ สภาเราจะถูกตำหนิและเป็นช่องโหว่ในการเรียกรับประโยชน์ ใช้มาตรานี้ไปเรียกเข้ามาไม่มา ไปลงโทษเขาไปตรวจสอบเขาสุดท้ายจำเป็นต้องตาย มันจะเกิดขึ้นนะครับ ขนาดเจ้าหน้าที่รัฐท่านยังไม่เว้นเลยอ่ะ หลายคนโดนขูดรีดนะครับผมรู้แต่ผมไม่อยากพูดในฐานะเป็นสมาชิกเนี่ย มันหมดสมัยไปแล้วท่านกรรมาธิการอย่าเอาอำนาจตัวเองมาแล้วไปแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ ซึ่งมันสุ่มเสี่ยงมากใครจะตรวจสอบท่านน่ะ ใครจะตรวจสอบท่าน เขาให้ท่านมามีอำนาจจากประชาชนไปตรวจสอบการบริหารการแผ่นดินกำกับดูแล แต่ท่านไปเรียกเอกชนภาคเอกชนเรียกประชาชนมาตรวจสอบซะเอง เขาบริหารราชการแผ่นดินเหรอครับ ตอบให้ได้ฮะขอบคุณมาก
ท่านประธานครับผมวิทยาแก้วประไดครับ ผมข้องใจในการใช้ภาษาของคณะกรรมาธิการนะครับ คือเขียนอำนาจตัวเองล่วงไปถึงบุคคลแล้ว ท่านลองดูถ้อยคำที่ท่านใช้นะครับ ท่านใช้กำลังจะบังคับไปถึงบุคคล และกำลังแสวงหาว่าประกอบกิจการหรือกิจการท่านจะเขียนว่าธุรกิจที่จดทะเบียนกับรัฐก็เขียนไปเลยสิครับ ท่านต้องไปควานหาแล้วก็บุคคลบุคคลมันหมายถึงประชาชนที่เลือกพวกเรามาทั้งหมดครับ เขาก็ไม่ได้ประกอบอาชีพที่รัฐใดไปควบคุมเขา และคุณไปเขียนบุคคลและพยายามแสวงหาบุคคลเหล่านั้นท่านพยายามเอื้อมมือออกไปกว้างเกินไปครับ แต่ถ้าท่านจะกำกับกิจการขนาดใหญ่อย่างที่ท่านกรรมาธิการแถลงเขียนไปชัดๆเลยครับ กิจการธุรกิจที่บุคคลนั้นขึ้นสังกัดหรือขึ้นทะเบียนไว้กับหน่วยงานของรัฐใดให้หน่วยงานนั้นรัฐนั้นใช้อำนาจในการเชิญเข้ามา แต่ถ้าท่านเขียนลามไปถึงบุคคลนี้ไปไกลเลยครับ ท่านกำลังแสวงหาทุกคนเลยใครก็ได้ คิดไม่ออกก็อย่างที่เพื่อนสมาชิกว่าท่านให้รัฐมนตรีเกษตรไปตามชาวนามาให้การกับท่านหรือท่านบอกตำรวจไปช่วยเอาคนในหมู่บ้านมาทีหรือสั่งผู้ใหญ่บ้านไปตามไปที่รับจ้างถางหญ้าอยู่แถวนั้นมาเจอหน่อย ไอ้อย่างนี้ผมคิดว่าผมต้องยืนข้างประชาชน และไม่เอาสภานี้ไปรับใช้ระบบเพื่อข่มเหงไปประชาชน เขียนกฎหมายให้แคบอย่าพาไปถึงบุคคลถ้าพาไปถึงบุคคลนี่ผมคิดว่าท่านทำเกินความเป็นกรรมาธิการครับ
มาตรา 14/1 นะครับ พูดถึงหน่วยงานที่มีอำนาจในการควบคุมและกำกับการประกอบอาชีพหรือประกอบกิจการ ท่านประธานครับไปดูรัฐธรรมนูญมาตรา 40 บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการประกอบอาชีพ การจำกัดเสรีภาพตามวรรคหนึ่งทำไม่ได้ เว้นแต่อาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ตราขึ้นเพื่อรักษาความมั่นคงหรือเศรษฐกิจของประเทศ การแข่งขันอย่างเป็นธรรม การป้องกันหรือการขจัดการกีดกันหรือการผูกขาด การคุ้มครองผู้บริโภค การจัดระเบียบการประกอบอาชีพเพียงเท่าที่จำเป็นและเพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างอื่น ผมถามว่า มาตรานี้ เข้ากับรัฐธรรมนูญไหมครับ ผมมองเห็นว่าเรากำลังร่างกฎหมายที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ นะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องเรียนว่าวันนี้สภาแห่งนี้ผมต้องนำเรียนก่อนนะครับ ต้องพิจารณานะครับว่าพวกเราจะตรากฎหมายที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญจริงหรือไม่ ถ้าเกิดมีใครบอกว่า <coughs> สิ่งที่เราตรากฎหมายอยู่วันนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 40 นะครับ เพราะว่าในรัฐธรรมนูญไม่ให้อำนาจเราดำเนินการนะครับ เราไม่สามารถไป จำกัดการประกอบอาชีพหรืออะไรของเขาได้เลย เขามีเสรีภาพนะครับ เราจะตรากฎหมายเพื่อ จำกัดเสรีภาพเขาเนี่ยทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเรียนท่านประธานครับ ต้องขอให้กรรมาธิการทบทวนนะครับว่าเรากำลังจะร่างกฎหมายที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่เพราะเดี๋ยวเราไปลงมติเสร็จพวกผมเดือดร้อนนะครับมีใครไปร้องว่าผมออกกฎหมายขัดต่อรัฐธรรมนูญพวกผมก็เดือดร้อนอีกโดนฟ้องร้อง ผมว่าวันนี้ต้องฝากกรรมาธิการครับทบทวนหน่อยครับว่ามันขัดหรือเปล่านะครับถ้าคิดว่ามันขัดหรือว่า หลีกเลี่ยงประเด็นนี้ได้นะครับก็ขอความกรุณา กรรมาธิการด้วยทบทวนด้วยครับขอบคุณครับ
รบกับผมอดิศรเพียงเกต ผมฟังโดยเหตุด้วยผล แล้วก็มาชั่งน้ำหนัก ผมถามท่านกรรมาธิการนะครับด้วยความเคารพ ถ้าไม่มี 14/1 เนี่ย กฎหมายฉบับนี้ ยังสามารถจะเดินหน้าต่อไปได้หรือเปล่า เพราะผมฟังเพื่อนผมนิกรจำนงขออนุญาตเอ่ยนาม บอกว่ากฎหมาย 14/1 เนี่ยเหมือนหุ่นไล่กา คือนกมันอาจจะกลัวอะไรต่างๆนี้นะ ถ้าเป็นหุ่นไล่กาแล้วไม่มีเลยก็ไม่น่าจะมีปัญหา เพราะเรามีอำนาจในการตรากฎหมายนะครับที่นี่นะครับไม่ใช่จะไปเอาผิดเอาพานกับคนที่เลือกเรามา ถ้าไม่มี 14/1 เนี่ยถนนมันจะ4 เลนไหมครับ ผมอยากถามจริงๆ โดยเฉพาะเพื่อนผมนิกรจำนงหุ่นไล่กานี่ มันมีประโยชน์อะไรนักหนา กับการจะรักษาไร่นาทั้งหมดที่มีคุณมีอยู่ 40-50 ไร่ จึงขอโดยสารท่านประธานครับตอนแรกนั่งฟังอยู่ เพราะว่าผมอยากให้อำนาจของสภามีเท่าที่รัฐธรรมนูญเขากำหนด ผมจะไปออกกฎหมายแทนพี่น้องประชาชนตอนหาเสียงครับ กฎหมาย ไหนสมควรยกเลิกก็จะยกเลิก ไม่ได้ไปออกกฎหมายว่าผมจะไปปรับพินัยผมจะเอาอย่างง้นอย่างนี้เอาประชาชนมาลงโทษถ้ากรรมาธิการเรียกแล้วไม่ไป ผมไม่เคยปราศัยเลยครับ หรือเราจะพลิกอันใหม่พี่น้องที่เคารพเลือกผมไปผมจะเอาคุกตารางมาจับพี่น้องอย่างนั้นเลยครับ จึงถามนิกรจำนงเพื่อนรักครับเป็นหุ่นไล่กานี่พอเถอะครับขอบคุณครับ
เชิญ